ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญก่อน ถูกหวยถูกอะไรกันให้เต็มที่ เป็นหนี้เป็นสินก็มีเงินชดใช้เขาทำมาหากินก็ให้ร่ำให้รวย และที่สำคัญก็อย่าคบคนชั่วเป็นมิตร คนไหนมันชั่วก็ห่างๆซะ นะคนไม่ดีคนวิ่งเต้นล้มคดีพ่อค้ายามาเฟียธุรกิจสีเทา นะคนชั่วๆเร็วๆเนี่ยห่างๆอย่าคบคนชั่วเป็นมิตร นะครับนะแล้วก็ นะมีเวลาก็ออกกำลังกายพักผ่อนนั่งสมาธิ รักครอบครัวมากกว่ารักเพื่อน นะหลายคนนี่ให้ความสำคัญกับเพื่อนครับ นะเพื่อนผมเนี่ยมีเป็นสสเป็นนักธุรกิจ วันๆไม่ทำอะไรแล้วครับวันๆเนี่ยจะไปแต่งานเลี้ยงเพื่อนครับ วันนี้เลี้ยงรุ่นวันนี้เพื่อนรุ่นเพื่อนนั่นเพื่อนนี้ต่างๆลืมผัวลืมเมียลืมครอบครัวอันนี้ก็ฝากไว้ว่า นะ ให้สงเคราะห์ครอบครัวด้วยจริงไหมครับใครเห็นด้วยกับผมก็ช่วยแสดงความคิดเห็นเอาเวลาส่วนใหญ่ นะอยู่กับครอบครัวไม่ไลฟ์สดหลายวันเพราะไม่ว่างครับจุกรูครับ จุกรูจุกรู นะครับก็ฝากนะฮะตอนนี้หนี้สินต่างๆก็เยอะแยะกันหมดนะคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศเป็นคนยากจน มีแต่หนี้สิน รัฐบาลเพื่อไทยก็เลยเสนอนโยบายเขาเรียกว่านโยบายแจกเงิน นะฮะ นโยบายแจกเงินเนี่ยตรงใจประชาชนครับนะประชาชนอยากได้
คนแรกสำหรับรางวัลนี้
นะครับประชาชนอยากได้เงินจาก ไอ้นายกเศรษฐาพรรคเพื่อไทยก็ถือว่าโดนใจประชาชนครับ เพราะว่าทุกวันนี้คนไทยส่วนใหญ่เป็นคนยากจน คนส่วนน้อยเท่านั้นนะครับเป็นคนร่ำรวย นะครับเพราะฉะนั้นนโยบายแจกเงินเนี่ยเป็นนโยบายที่ตรงใจประชาชนแบบที่นายกเศรษฐาว่า คนมันจนๆทั้งนั้นนะส่วนใหญ่ประเทศ นะครับการแจกเงินเนี่ยตรงใจประชาชนสมัยหน้าก็อาจได้รับการเลือกตั้งมาเพราะว่าได้ไปแล้วคนละหมื่น นะครับอันนี้นโยบายเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็คงไม่เลิกหรอกก็คงเดินหน้าไปอะ ถึงแม้จะมีคนไม่เห็นด้วยคัดค้าน จะติดคุกติดตารางหรือไม่อย่างไรก็ไม่สนแล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะหาเสียงไว้แล้วก็ต้องเอาเงินเนี่ยไปแจก นะครับนะส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้คัดค้านอะไรนะครับ ก็กราบเรียนนะครับก็ให้โอกาสท่านนายก เขาเรียกอะไรวะ ให้โอกาสนายกเศรษฐา ก็ในการดำเนินการตามนโยบายเพราะคุณมาจากการเลือกตั้ง ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณนะ แต่ผมก็ไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยนะผมเลือกพรรคก้าวไกล ทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อที่เขตบางกะปิผมไม่ได้เลือกเพื่อไทยแต่ผมไม่ได้ ไม่ได้ จะไปขัดขวางหรืออะไรต่างๆ นะครับ แต่ก็อยากให้ฝากให้รัฐบาลเศรษฐาแล้วก็คุณทักษิณซึ่งเป็นนายกตัวจริง ส่วนคุณเศรษฐาเนี่ย ก็แค่ตัวแทนของคุณ ทักษิณแค่นั้นเนี่ย ก็รอหลังจาก13เนี่ยวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็ได้ข่าวว่าอาจจะออกจากคุกมาบัญชาการเองหรือเปล่า ตอนนี้ก็นั่งบัญชาการอยู่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจ นะครับ ถามว่านโยบาย แจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยมันตรงใจประชาชนเพราะคนส่วนใหญ่ยากจน นะ ยากจนอยากได้ตังค์อยากได้อะไรต่างๆนะใครมาคัดค้านเนี่ยก็โดน คนที่เขาต้องการเงินเนี่ยต่อต้านหนัก รัฐบาลก็ใช้ประเด็นนี้ในการหาเสียง นะครับ ผมไม่คัดค้านนะแต่อยากจะฝากนะครับ คนที่เขาคัดค้านคนที่เขาไม่เห็นด้วยก็คือคนไทยที่เสียภาษีเหมือนกัน นะครับก็มีทั้งคนชั้นกลางและคนชั้นบนซึ่งเขามีความเชื่อว่าการนำเงินงบประมาณที่มาจากการกู้ยืมเงินเนี่ย แล้วเอามาแจกเนี่ย มันไม่คุ้มค่าอันนี้คือสิ่งที่เขาคัดค้านนะ และเขาไม่เห็นด้วยถ้าเอาเงิน500,000 ล้าน ไปสร้างสนามบินสร้างโรงพยาบาลสร้างถนนหนทางหรือไปลงทุนทำโรงงานไฟฟ้า หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้ผลตอบแทนดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่คนเขาไม่เห็นด้วย นะ ก็มีทั้งข้าราชการนักเศรษฐศาสตร์ต่างๆคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ นะครับนี่เขาคัดค้านเพราะฉะนั้น ผมก็อยากจะกราบเรียนไปยังท่าน นะนายกตัวจริงที่อยู่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจก็คือทักษิณ ซึ่งหลังจากวันนี้มีโอกาสได้รับการพระราชทานอภัยโทษก็จะมาบัญชาการประเทศไทยด้วยตัวเองส่วนคุณเศรษฐานี่ก็ผมเชื่อเถอะ ก็ต้องรอฟังคำสั่งจากเขาเอานี่ตรงๆเลย นะ ก็อยากจะฝากนะให้นึกถึงข้อดีข้อเสีย ผมไม่ค้านนะครับ ไม่ต้องเข้ามาด่าอะไรผมแล้วผมไม่ได้คัดค้านก็คุณอยากแจกก็แจกไปแต่ว่าคุณต้องฟังเสียงคนที่เขาไม่เห็นด้วยเพราะว่าเขาก็เป็นคนไทยเหมือนกัน เพื่อไทยได้คะแนนเสียงมา10 ล้านเสียง มันคนตั้ง 60-70 ล้านเสียงเนี่ยส่วนที่เหลือก็เป็นคนไทยเหมือนกันเพราะนั้นก็ฝากนะนายกโทนี่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจและนายกเศรษฐาซึ่งเป็น นะตัวแทนของคุณทักษิณเนี่ยฟังเสียงคัดค้านและเอาไปคิดปรับปรุงแจกก็แจกไป นะไม่มีใครเขาว่าหรอกครับแต่ว่าฟังเสียงคัดค้านหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยเอาไปลองคิดดู นะ ส่วนตัวผมเองเนี่ยบอกได้เลยนะครับไม่รับเงิน 10,000 บาทไม่ว่าจะกรณีใด นะ เพราะผมไม่ใช่คนยากจนไม่ใช่คนที่มีรายได้น้อย นะครับไม่ได้คนร่ำรวยมหาเศรษฐีแต่ว่าไม่เดือดร้อนและไม่อยากได้เงินภาษีเพราะ ส่วนตัวผมมองวันข้างหน้า ประชาชนต้องใช้หนี้เพราะเงินนี่ไปยืมเข้ามามีดอกเบี้ย ถ้าสมมุติเอามาแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ นายกเศรษฐาบอกว่าเศรษฐกิจจะโต 5% ส่วนตัวผมไม่เชื่อ ผมเองทำงานอยู่กับสถาบันการเงินมาประมาณ30ปีทุกวันนี้ทำงานกับสถาบันการเงินอยู่ได้คุยกับเพื่อนๆในสถาบันการเงินบอกเป็นไปไม่ได้เศรษฐกิจไทยจะโตถึง 5% ที่ผ่านมาก็ประมาณ 2% นะ ยกเว้นว่าเป็นนายกเทวดาหรือว่าโชคดี เศรษฐกิจดีทั่วโลกก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจมันไม่ดีปุ๊บหนี้สาธารณะมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะ ผมไม่ได้มีความรู้อะไรทางเศรษฐศาสตร์นะครับอันนี้ผมไปติดตาม นะ การพูดการจาการเสวนาของนักวิชาการและนักธุรกิจ ที่เขาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการทองเขาเล่ามาถ้าเศรษฐกิจมันไม่โต 5% เนี่ย นะ ภาระหนี้มันก็จะมากขึ้นแล้วก็ประเทศเราก็จะลำบากมากขึ้น และต่อไปนักการเมืองเนี่ย พรรคอื่นๆเนี่ยนอกจากพรรคเพื่อไทยก็จะเอาบ้าง ถ้าเกิดว่าคราวหน้าพรรคเพื่อไทยได้คะแนนเสียงเพราะแจกคนละหมื่น ต่อไปก็พรรคการเมืองอื่นก็เอาบ้างครับ แจกแม่งไปคนละแสนไปเลยครับ นะครับแจกกันไปเรื่อยๆถ้าเศรษฐกิจมันดีจริงประเทศก็เจริญแต่ว่าถ้ามันไม่ดีขึ้นมาถึง 5% ที่ผ่านมามันแค่ 2% นะครับ ภาระหนี้มันก็เยอะแยะต่อไปก็จะเหมือนกับเวเนซุเอลาหรืออาร์เจนตินาหรือประเทศอะไรที่มันล้มเหลวเนี่ยอันนี้คือความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้น อดีตผู้ว่าการธนาคารในประเทศไทยนักการธนาคารต่างๆเขาก็ไม่เห็นด้วย ก็เพราะฉะนั้น <coughs> รัฐบาลต้องคิดให้ดีนะครับคณะกรรมการปปช.เขาเตรียมตรวจสอบแล้วเขากลัวว่าประเทศจะเสียหายมันมีความเสี่ยง500,000 ล้าน หลายคนที่เขาคัดค้านเขาบอกว่านำเงินไปสร้างสาธารณูปโภคดีกว่าไหมครับนะส่วนตัวผมไม่ค้านนะครับคุณอยากแจกแจกไป แต่ถ้าคุณอยากแจกจริงๆคุณแจกเฉพาะคนยากคนจนดีกว่าไหมที่เขาเดือดร้อน นะคล้ายๆกับรัฐบาลประยุทธ์ แจกเฉพาะคนจนจริงๆอ่ะคนไหนชาวไร่ชาวนาคนภาคอีสานเนี่ยฐานเสียงพรรคเพื่อไทยเนี่ยใครเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็แจกคนเลือกพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวก็ได้หรือว่าแจกคนที่ยากจนน่ะทุกจังหวัด ที่มีรายได้น้อยไม่พอใช้พอกินเนี่ยไม่ว่าจะจนหรือลากแก้วลากหญ้าหรือฐานลาก แจกพวกนี้อย่างเดียวไม่ต้องมาแจกคนชั้นกลางแล้วครับมีเงินเดือน 40,000 50,000 ขึ้นไปแล้วไม่ต้องไปแจกเขาหรอกเขาช่วยเหลือตัวเองได้แล้วมีบ้านมีช่องเป็นของตัวเองเนี่ยไม่ต้องแจกอย่างผมนี่ไม่ต้องแจกเลย นะ นะมีบางคนบอกว่าเนี่ยนะครับแจกไปเลยคนละล้านครับ คนยากคนจนน่ะสมมติเรามีอยู่สัก 4-5 ล้านเนี่ยคุณแจกไปเลยคนละล้านครับ500,000 ล้านแจกไปเลยสมัยหน้าเขาเลือกเพื่อไทยอยู่แล้ว พอคุณแจกครั้งละล้านเนี่ยต่อไปพรรคอื่นก็แจก2 ล้านเลยครับ ประเทศไทยจะเสียหายหรือไม่ก็ฝากพี่น้องประชาชนก็ลองคิดดูนะส่วนตัวผมไม่ค้านการแจกนะแจกไปครับ นะปปช.ก็ตั้งเรื่องแล้วครับ ถ้าดูแล้วจะสร้างความเสียหายให้กับ พี่น้องประชาชนก็ต้องส่งศาลฎีกา ดำเนินคดีอาญาเหมือนกับสมัยจำนำข้าวยิ่งลักษณ์สุดท้ายก็ติดคุกครับ นะนโยบายดีแต่ควบคุมไม่ได้เกิดการทุจริตเต็มไปหมด สุดท้ายหมอวรงค์เป็นแกนนำดำเนินคดีสุดท้ายยิ่งลักษณ์ ศาลจำคุก รัฐมนตรีที่รับผิดชอบติดคุก40ปี ยิ่งลักษณ์หนีคดีไปอยู่ที่ดูไบกับทักษิณ จนถึงทุกวันนี้ นะครับแรกๆก็ดีครับชาวนาชอบแต่ตอนหลังดูแล้วไม่ไหวแล้วมันกลายเป็นเวียนข้าว ข้าวทิพย์ข้าวพม่าข้าวเขมร เอามาเวียนมาอะไรกันคดโกงกันหมด เงินภาษีเสียหายมากมายหลายแสนล้านสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ก็พรรคนี้แหละครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับว่าการทำอะไรเนี่ยมันอย่าลืมนะครับว่ามีทั้งผลดีและผลเสียแต่แจกไปแต่ต้องควบคุมการทุจริต นะระยะ4 กิโลเมตรเนี่ยมันจะมีร้านค้าอะไรไหม นะทำไปทำมาเนี่ยตอนนี้ต้องขยายขยายไปขยายมา คนที่ได้ประโยชน์จากเงิน500,000 ล้าน ก็คือใครครับ เจ้าสัวครับ เจ้าสัวที่เป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อหรือไม่เจ้าสัวที่เป็นเจ้าของห้างรายใหญ่ใช่หรือไม่ คนที่ร่ำรวยทั้งหลายที่จะได้เงินได้ทองหรือเปล่า สุดท้ายแล้วเงินจะไปตกกับบรรดาเจ้าสัวทั้งหลายใช่หรือไม่ เพราะว่าคุณไปกำหนดไว้แค่4 กิโลเมตร ร้านค้ามันจะมีอะไรอ่ะช่องทางในการทุจริตเยอะแยะมากมายผมได้ฟังจากปปช.ก็พูดเนี่ยฟังจากสถาบันการเงินพูดฟังจากข้าราชการพูดคดโกงกันบาน นะครับยังไม่รวมถึงเรื่องที่ว่าจะต้องไปทำอะไรอะ อะไรระบบใหม่เนี่ยเขาเรียกอะไรวะพี่น้องครับจำชื่อไม่ได้แล้วแม่งแก่ป่ะ เนี่ยคือแทนที่จะใช้แอปเป๋าตังก็ไม่ใช้ เพราะว่าคนจะจำลุงตู่ก็เลยต้องการให้จำทักษิณ นะแล้วก็จำเศรษฐาก็เลยไปใช้ระบบอะไรอะ ระบบคลาวด์ระบบอะไรเรียกอะไรครับช่วยบอกด้วยจุกรูเขาเรียกระบบอะไรนะครับ นะ ระบบอะไรครับ นะ นะเขาเรียกระบบอะไรครับช่วยบอกนะอ๋อบล็อกเชนขอบคุณมากครับพี่เสือ บล็อกเชนก็เสียเงินตั้งกี่หมื่นกี่เป็นหมื่นหมื่นล้านหมื่นหมื่นล้านเนี่ยเอาไปสร้างโรงพยาบาลดีกว่าไหมคนยากคนจนคนไม่มีจะกินเนี่ย ถ้าคุณอยากแจกก็แจกเป็นเงินสดเลยหรืออะไรไปเลยดีไหมครับเขาอยากจะใช้ทำอะไรก็ใช้น่งใช้นี่ก็ได้เลยอะนะครับ ทำไมต้องไปสร้างอะไรบล็อกเชนเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยค่าจ้างเท่าไหร่ล่ะครับ 10% ก็พันล้านแล้วสมมุติว่าคิดจะโกงนะเอาสัก20แล้วกัน 2,000 ล้านแล้ว ก็เอาเงินไว้ใช้ในการหาเสียงในคราวหน้าต่อไป แล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรเราต้องไปลงทุนนะครับบล็อกเชนเลยนะครับขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดการใช้งบประมาณโดยไม่สมควรหรือไม่คุณก็เอาเข้าแอปเป๋าตรงเป๋าตังอะไรต่างๆที่นักเศรษฐศาสตร์เขาว่ากันนะพี่น้องว่าไง นะครับ นะคุณก็ใช้แบบเดินแจกเงินสดไปเลยคนละหมื่นไม่พอก็แจกกันไปคนละแสนเลย นะแจกเสร็จแล้วคุณก็หนีคดีจบปปช.ล่าสุดมีคนไปร้องเรียนเรียบร้อยแล้ว นะครับนะร้องเรียนผู้ตรวจการแผ่นดินฝ่ายค้านก็เตรียมแล้วครับเดี๋ยวเขาก็ยื่นเรื่องประธานสภาแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปการคัดค้านก็คือ ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครอง ถ้าศาลรัฐธรรมนูญและศาลปกครองตัดสินแล้วว่าพฤติกรรมดังกล่าวของพรรคเพื่อไทยนโยบายรัฐบาลขัดต่อกฎหมาย ก็ส่งไปยังปปช.ปปช.ก็ส่งไปศาลฎีกา ก็ถ้าผิดจริงก็เหมือนยิ่งลักษณ์ในอดีตก็ถือติดคุกก็หนีคดีเหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้มีความเสี่ยงเสียงคัดค้านมันเยอะ จะทำอะไรเนี่ย500,000 ล้านอ่ะ เอาไปสร้างสาธารณูปโภคไม่ดีกว่าหรือ สร้างสนามบินเนี่ยสร้างสนามบินปรับปรุงสถานที่ท่องเที่ยว รัฐบาลเพื่อไทยบอกว่าต้องรายได้หลักมาจากการท่องเที่ยว นอกนั้นแข่งขันสู้เขาไม่ได้คุณก็ไปสร้างสถานที่ท่องเที่ยวสร้างสนามบินนะ ขึ้นมาเยอะๆรับนักท่องเที่ยว ดีกว่าไหม สร้างรถไฟฟ้า ดีกว่าไหม การคมนาคมดีการท่องเที่ยวดีนะรายได้คนเข้าประเทศ นะครับนะและตอนนี้ก็เกิดสงครามขึ้นมา คนเข้ามาเที่ยวประเทศไทยก็น้อยลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านคาดหมายไว้มันก็ย่ำแย่ ประเทศเราก็ไม่ค่อยมีรายได้ลำบากเพราะฉะนั้นนักวิชาการก็พูดเนี่ยเราก็ฟังบ้างจะดีไหม แต่ผมไม่ห้ามนะครับ ไม่ห้ามเพราะว่าคนส่วนไทยคนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นคนยากจนทั้งนั้นไม่ห้ามครับแจกไปเถอะ นะแต่แจกเฉพาะคนที่เดือดร้อน ดีกว่า แล้วเงินส่วนที่เหลือไปสร้างโรงพยาบาลทุกวันเนี่ยไปโรงพยาบาลเนี่ยคนยากคนจนเนี่ยรอตั้งแต่เช้า 2 ทุ่มยังไม่ได้ผ่าตัดเลยจะผ่าตัดเขาบอกนัดไป6 เดือน6 เดือน 3 เดือนพอถึงเวลาหมอนัดหมายโทรศัพท์ไปตามคนไข้บอก ตายห่าไปแล้ว นะเครื่องมือก็ไม่พอ ยาก็ไม่พอโรงพยาบาลก็ไม่พอรถพยาบาลก็ไม่พอบุคลากรก็ไม่พอ คนจน มีสิทธิ์ไหมครับ ไปเน้นเรื่องรักษาพยาบาลดีกว่าไหมครับ นะครับ นโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นนโยบายที่แบบ นะคอยแจกลดแลกแจกแถมแจกให้กับคนจนทั้งเลยพักหนี้เกษตรกรเป็นหนี้ก็ไม่ต้องใช้ นะมันทำไปทำมาแล้วรัฐบาลจะเอารายได้มาจากไหนหนี้เกษตรกรก็พักหนี้ นะกยศกยศนี่เป็นหนี้แล้วต้องใช้หรือไม่ต้องใช้อีก มันรัฐบาลต้องไปจ่ายดอกเบี้ยแทนประชาชนนะแทนเกษตรกรทุกอย่างเนี่ยเพราะมันหลายเรื่องหลายราวเนี่ยมันจะไหวไหมนโยบายอะไรบ้างที่เป็นการหารายได้ ผมอยากจะฟังนะครับรัฐบาลเพื่อไทยเข้ามาเนี่ย นะนายกทักษิณเนี่ยฟังอยู่ชั้น14ตอนเนี้ย เป็นนายกตัวจริงของประเทศไทยเศรษฐาก็คือลูกน้อง คนใกล้ตัวเศรษฐามีแต่ลูกน้องทักษิณทั้งหมดอะตั้งแต่คนขับรถเลยอะรปภ.คนใกล้ตัวหมอมิงหมอนู่นหมอนี่ ลูกน้องทักษิณทั้งหมดรอบตัว เหมือนกับนายกเศรษฐานี่โดนควบคุมตัวตลอดเวลาทำงานตามคำสั่งโทนี่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ ก็อยากจะฝากนะนโยบายอะไรบ้างที่คุณจะหาเงินเนี่ย นะมีแต่นโยบายที่คุณจะแจกเงินเนี่ยโอเคไม่เป็นไรแจกก็แจกไปแต่ว่าแจกเฉพาะคนจนดีกว่าไหม นะคนจนมีสิทธิ์ไหมครับ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับคุณก็แจกไปแต่คนรวยคนชั้นกลางอย่างผมเนี่ยถือเป็นคนชั้นกลางไม่มีความเดือดร้อนเรื่องสตังค์เลย นะครับหมอมิ้งนะ นะครับฝากนะครับนโยบายที่หาเงินเข้าประเทศครับคุณเศรษฐาครับตอนนี้ก็การท่องเที่ยวกระทบหนัก คุณกล้าพูดความจริงไหม ผมเนี่ยสนิทกับบริษัทนำเที่ยวหลายบริษัทเพราะผมเป็นคนชอบเที่ยวเมื่อวานนี้เขาโทรมาหาผมเขาบอกพี่เด ตอนนี้คนเข้าประเทศลดลงเยอะ คนจีนคนเจอเนี่ยตกอกตกใจตั้งแต่มีการยิงกันที่ไออะไรวะสยามพารากอน กูก็ไม่ค่อยได้ไปเลยเรียกไม่ถูก คนมันตกใจคนจีนจะมาเที่ยวอะไรก็กลัวว่าเดินเดินอยู่แม่งจะโดนยิงกระบาลตายห่า คนตกใจครับคนก็มาน้อยลง เสร็จแล้วซ้ำด้วยสงครามอิสราเอลกับฮามาส ยิ่งหนักไปใหญ่ครับราคาน้ำมันก็ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าเศรษฐกิจแย่สงครามโลกจะเกิดหรือไม่ตายห่าครับ คนหวาดกลัวเกิดความไม่เชื่อมั่นในการเดินทางการท่องเที่ยวในการใช้เงินเพราะฉะนั้นรายได้การท่องเที่ยวก็เริ่มแย่ นะครับอันนี้คือความจริงนะครับ เราต้องพูดความจริงครับตอนนี้ลำบากแล้วครับเพราะฉะนั้นประเทศเราก็หนี้สินก็ ลุงเขาก็ กู้ไว้เยอะ นะครับกู้ไว้เยอะ เพราะฉะนั้นก็ของเก่าของลุงก็ยังใช้ไม่จบเพราะว่า ลุงตู่แกกู้ไว้เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เดือดร้อน นะเป็นช่วงที่เดือดร้อนช่วงโควิดลุงแกก็กู้ไว้เยอะ นะไอ้นี่ลุงตู่นี่มาลุงอะไรลุงโทนี่ นายกตัวจริงประเทศไทยก็จะอีก500,000 ล้าน นะครับและเป็นการกู้มาแจกด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกนะครับเพราะฉะนั้นภาระหนี้สินการท่องเที่ยวก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านนายกว่า ลองไปดูที่ว่านโยบายในการหาเงินเนี่ยเราจะไปหาเงินมาจากไหนเนี่ยตอนนี้หรือว่าจะไปรีดภาษีหรือขึ้นภาษีประชาชนเพื่อเอาไปแจก นะผมก็ฟังแล้วก็ฝากรัฐบาลนะครับก็ให้โอกาสท่านนายกเศรษฐา ลูกน้องท่านนายกโทนี่ชั้น14นะครับนะก็ทำให้เต็มที่แต่ฟังเสียงเขานะแล้วเวลาตอบคำถามเวลาเขามีคนคัดค้านเนี่ยอย่าไปตอบว่าอะไร ฟังเสียงคนส่วนใหญ่ อย่าไปตอบแบบนั้นเขาเรียกว่าตอบแบบการเมือง ตอบแบบเอาใจคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยมาก็คือคนฐานรากของประเทศ บอกว่าฟังเสียงคนส่วนใหญ่แล้วก็เสร็จแล้วก็บอกว่าไม่ฟังเสียงคนส่วนน้อยก็คือนักวิชาการเศรษฐีผู้มีอันจะกิน อดีตผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยไม่ฟัง เพราะว่าเป็นเสียงของเศรษฐีและ ตอบแบบการเมืองคืออย่าฟังเสียงเศรษฐี อย่าฟังเสียงวิชาการ เพราะคนเหล่านั้นเป็นคนส่วนน้อยอันนี้เขาเรียกว่าตอบแบบการเมืองเอาใจประชาชนฐานเสียงต้องตอบสิครับว่าสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์อดีตผู้ว่าการธนาคารในประเทศไทย2คนและนักการธนาคารทั้งหลายที่เขาเป็นห่วงใยประเทศชาติเนี่ย เขาพูดตามหลักวิชาการเศรษฐศาสตร์คุณต้องตอบแบบเศรษฐศาสตร์ เอามาโต้กันออกทีวีเลยประชาชนจะได้ตัดสินไง นะครับพี่น้องครับ ตอบแบบมีเหตุมีผลเวลาเขาโต้เถียงมา เขาบอกเนี่ยมันไม่คุ้มค่า นะไม่คุ้มค่าคุณก็ตอบเลยคุ้มยังไง นะ ตอบมานะก่อภาระหนี้ คุณก็ตอบมาไม่จริงยังไงแล้วก็โอกาสที่จะประเทศจะเติบโต 5% ไม่มีมันมีแค่ 2% คุณตอบมาครับ เปรียบเทียบกับการเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นเป็นยังไงคุณต้องตอบมานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าตอบแบบเอาใจประชาชน อย่าตอบแบบเอาใจประชาชนต้องตอบแบบมีหลักมีเกณฑ์ในสิ่งที่เขาพูดมานักวิชาการเขาเรียนมาเศรษฐศาสตร์เขาเรียนมาคุณต้องตอบแบบเศรษฐศาสตร์คุณไม่ใช่ตอบว่าคนส่วนใหญ่เขาอยากได้แน่นอนเขาอยากได้เพราะคนยากคนจนเขาอยากได้เงินอยู่แล้ว เงินกู้นอกระบบมันก็กู้ยากดอกเบี้ยก็แพง นะแล้วก็โดนกระทืบโดนอะไรต่างๆอันนี้เป็นเรื่องจริง นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับผมตรงไปตรงมานะครับนะเพราะคนส่วนใหญ่เป็นคนยากจนประเทศไทยนะครับชัดเจนนะ อันนี้ก็ฝากไว้แต่อีกไม่นาน นะนโยบายในการแจกเงินก็ต้องขึ้นศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองและก็ศาลฎีกา นะครับก็ติดตามกันต่อไป